สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของหวยม่านนะคะ หวยแม่ม่านนะคะ เจ็ดสิบเก้า นำโชคนะคะ มื้อนี้นะคะจะเป็นเลขธูปแนวทางของฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนานะคะ งวดประจำวันที่ แปด ธันวาคมนะคะ งวดที่แล้วนะคะหวยฮานอยนะคะ หวยฮานอยเมื่อวานนะคะ เขาปังๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ งวดที่ สิบแปด นะคะ มื้อนี้แม่ม่านจะพาพี่พาน้องมาปังงวดที่ สิบเก้า นะคะ ส่วนหวยลาวพัฒนานะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ติดต่อกัน หก งวดค่ะ มื้อนี้จะเป็นงวดที่ เจ็ด นะคะ งวดที่แล้วเข้าเต็มๆค่ะ สองเก้านะคะ สองเก้า เข้าเต็มๆนะคะ งวดก้อนนั้นก็เข้า หกศูนย์ นะคะ เข้า หกศูนย์ นะคะ มื้อนี้มาลุ้นกันค่ะว่าเลขธูปนะคะ จะพาพี่พาน้องปัง บอนะคะ แม่ม่านมั่นใจค่ะว่าปังแน่นอน แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ ก่อนอื่นก่อนรับชมรับฟังคลิปวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ม่านเนี่ยด้วยค่ะเด้อ ให้กำลังใจแม่ม่านโดยการกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ หรือหลังถูกหวย เอฟ ซี ท่านใดอยากเฮ็ดบุญกับแม่ม่านสามารถ สามารถ โอนมาได้นะคะ แม่ม่านติดเลขบัญชีไว้ท้ายคลิปนะคะ ห้าบาทสิบบาทนะคะ ค่านมเนาะ ค่านมลูก นะคะ แล้วก็ก้อนหน้านั้นนะคะ ที่มี เอฟ ซี นะคะ โอนทำบุญมาให้กับแม่ม่าน แม่ม่านก็ดีใจหลายค่ะ ซึ้งหลายค่ะ มันพอเป็นอหย่างที่เฮ็ดให้แม่ม่านเนี่ยมีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปดีๆต่อไป แล้วก็เกร็งตัวเลขให้แม่น นะคะ ให้แม่นๆนะคะ ให้พี่ให้น้องได้มีโชคมีลาภเนาะ เออ บอกง่ายๆ ให้พี่ให้น้องได้มีโชคมีลาภนะคะ แม่ม่านก็มีความสุขไปนำนะคะ แม่ม่านก็มีความสุข แม่ม่านก็ดีใจไปนำนะคะ ที่เกรงตัวเลขให้พี่ให้น้องได้ถูกโตเนาะ อืม นะคะ ตัวแรกนะคะ ตัวแรกมาอีกแล้วค่ะ แม่ม่านจุดธูปยามใดเลขลาวได้หามาตลอด นะคะ หาเข้าสามงวดแล้วนี่ จุดธูปยามใดได้หามาสามงวดแล้วค่ะ หาจะเข้าอีกบ่มื้อนี้มาลุ้นกันนะคะ มาลุ้นกันนะคะว่าหาจะเข้าอีกหรือเปล่า
Duschen da. Ins Gucken.
ตัวแรกนะคะ ตัวแรกก็เป็นเลขหานะคะ เลขหาเนาะค่ะ ถ้า เอ่อ เอฟ ซี นะคะ ถ้าเบิ่งคลิปจบฮอดเลขสามตัวได้เลขสามตัวอย่าเพิ่งออกเด้อค่ะ แม่มันมีเลขแปลงให้นะคะ เอาเลขแปลงไปลุ้นนำได้นะคะ ถ้าผู้ใดบ่มักเลขแปลงก็ลุ้นเอาเฉพาะเลขธูปนะคะ ตัดเล่นได้นะคะ สำหรับคนงบหน่อยนะคะ เล่นเฉพาะเลขธูปเอาไปตัดเล่นนะคะ แต่ว่าสำหรับผู้ใดที่ค่อนข้างมีงบก็เอาเลขแปลงแม่มันไปลุ้นนำนะคะ เลขแปลงเขาดูดูค่ะ แม่ม่านอยากบอกว่าเลขแปลงเขาดูมาก มื้อวานนะคะ มื้อวานเลขธูปเข้านะคะ เข้าโตหน้านะคะ เข้า เข้าสามหกเนาะค่ะ เลขฮานอยนะคะ เข้าโตหน้ามันออกสามหกสาม เสียดายค่ะ อ๋อ แม่ม่านเว้าผิดมันเข้าสามหกหนึ่งค่ะ เออ มันเข้าหกหนึ่งสามค่ะ มันเข้าหกหนึ่งสามนะคะ หกสามมันไปอยู่ข้างหน้าเนาะ เมื่อวานเลขธูปมันหกสามแปดเนาะค่ะ หกสามแปด เข้าอยู่ค่ะ ไปเข้าตัวหน้า แต่ว่ามันก็บ่ถูกเนาะ เออ เรามาลุ้นมื้อนี้ค่ะ เรามาลุ้นมื้อนี้กันค่ะว่ามันจะเข้าตัวใดนี่
สาธุสาธุขอบูชา สาธุขอวันทาบูชาครู ละลึกบุญพระคุณท่านโป ย่อยกเหนือหัวบูชา กายวาจาจิตใจลูกขอน้อมกายวาจาจิตน้อมขอพนมมาลิสมมาลามาลาย ถ้าวายสกาวันทนัง องค์เจ้าปู่เสด็จปู่ศรีสุโธ มหาราชนาโคผู้ยิ่งใหญ่ ก้องเกลียงไกลพยศลือสา ปวงประชา นอบน้อมสดุดี พระเมตตาทรงธรรมประกาศสอนแผ่
สำหรับเลขธูปตัวที่สองนะคะเจ็ดมาแล้วค่ะห้าเจ็ดป้าเลขคืองามแท้ ห้าเจ็ดนี่เอาหน้าเอาไปลุ้นหวยฮานอยปกติยังหักเลยนี่
รักษาศาสนา
ช่วงนี้นะคะแม่ม่านมักเลขเจ็ดนะคะสำหรับฮานอยปกตินะคะ
บริสุทธิ์ทรงศีล
มักยางแฮงเลยห้าเจ็ดนี่หนาเอาไปลุ้นฮานอยยางคักเลยค่ะฮานอยปกตินะคะ เลขเจ็ดนะผู้ใดสายวิ่งสายลูดใส่เลขเจ็ดเลยค่ะ
คำสอนกลอน
เลขเจ็ดมาแรงนะคะช่วงนี้นะคะ
เทียมทันเทียบส
ไผบ่มักฮานอยเอาไปเล่นลาวพัฒนาก็ได้เด้อค่ะ
นอธรรม
ทุกอย่างคือแนวทางนะคะทุกอย่างคือแนวทางเนาะเออต้องขอย้ำตรงนี้นะคะ ทุกอย่างคือแนวทาง ไผมากก็ตามไผบ่มักก็ผ่านนะคะ หลังจากเลขธูปตัวที่สามออกแล้วอย่าเพิ่งออกเด้อค่ะแม่มันมีเลขแปลงให้พร้อมนะคะเอาเลขแปลงไปลุ้นนะคะ
สาธุสาธุขอบูชา สาธุทั่วมาลาทรงกลิ่นหวนไว้ที่ควรประดิษฐ์ถวายพระพรชัยขอพระองค์ประทานโรคาราคีกิเลสมารอันตรพานอันตรธานให้เสื่อมสูญพระเดชคุณขจัดโพยภัยสุขสดใสสวัสดีมีมงคล สุขสดใสด้วยอำนาจบุญบันดล
มาแล้วค่ะ ห้าเจ็ดเก้า นะคะสำหรับเลขธูปมื้อนี้เอาไปลุ้นฮานอยนะคะฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนานะคะ ห้าเจ็ดเก้า นะคะ เลขสวยมากค่ะ เลขสวยมากนะรุ่นย่างหักเลยมือเลขสวยจริงๆ สวยมากๆ เลขแตกอีกต่างหากธูปแตก แบบนี้มันต้องปังเนี่ยนี่ แบบนี้มันต้องปังเลยแตกใส่เลขเจ็ดอีกต่างหาก เน้นเจ็ดไปเลยค่ะ ผู้ใดสายวิ่งสายลูดใส่เจ็ดทั้งฮานอยแล้วก็เจ็ดทั้งลาวนะคะลาวพัฒนา อันนี้คือเลขแปลงนะคะ ทางขวามือเนาะเลขแปลงของแม่ม่านนะคะ เลขแปลงออกบ่อยมาก อยากจะบอกว่าออกดุคักนะคะ แต่ว่าหมู่บ้านต้องขออภัยนะคะหมู่บ้านเข้าหกสามเลขธูปนะคะ แต่ว่าเข้าตัวหนาเนาะอืมหลุดไปนะคะสำหรับแนวทางเลขธูปหวยแม่ม่านมื้อนี้นะคะก็มีห้าเจ็ดเก้านะคะ รับชมรับฟังคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่ม่านด้วยนะคะเด้อขอให้มื้อนี้เป็นโชคลาภของ เอฟ ซี ของแม่ม่านทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำๆรวยๆนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆนะคะ